สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ มื้อนี้ก็เดินทางมาตามแนวทางของพระดงพญาไฟครับ เอฟ ซี ครับอ่าคืองวดก่อนอยู่ตรงนี้ปู่ชีพระขาวเพิ่นให้เข้าแตก ทั้งบนทั้งล่างนะครับ เอฟ ซี ครับบัดนี้เขาสิมาตามต่อตรงแนวทางนะครับเนาะเพิ่นสิให้ต่องวดเลย มื้อนี้ก็เดินทางกับทีมงานมาหลายคนครับ เอฟ ซี ครับก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับพ่อไสวพารวยนะครับเด้อ ขอสำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยเนาะครับเนาะ นี่คือต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นอหย่างน้อยเนาะครับ เอฟ ซี สิเป็นต้นกระเดาคือต้นหยังใหม่บ่ครับ ฮะ คือต้นข้อใหญ่บ่ครับ เอฟ ซี ครับเนาะ อ่าต้นข้อใหญ่ครับต้นข้อใหญ่นี่ คันใหญ่ ใหญ่ขนาดนี้จักปีเนาะนี่เนาะอายุของต้นข้อนะครับ
ตาพร้อมตั้ง
เอา
บ้านให้โศกจ้ะ
บาดนี้
โอ้ตาตาตาอันอันอันต้นข้อนี่บ่ครับต้นข้อ
โอ้ อ่าโอ้นี่ครับสิบสิบสี่ครับ
ปูได้บ่เล่าประวัติ
บ่ธรรมดาเด้ครับพุ่นน่ะ
เล่าประวัติต้นข้อต้นหยังที่ภูมิแห่งนี้ให้ฟังในอยปู
เออเฮาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ อ่าเอา
เป็นเพิ่นมาเพิ่นก็
เอาบัดนี้ก็สิพาเข้าไปฟังคำจากปากของอ่า
เป็นจังไดปูก็ได้มาปรากฏอยู่ที่แห่งนี้ครับ
พระดงพญาไฟเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นสิเว้าสิจาว่าไงครับเอฟ
อ๋อตอนแรกก็ปู่เพิ่นก็ไปนิรมิต
ซี ครับ
ให้มาดูแลเพิ่นเพิ่นก็ คือว่าเพิ่นเป็นปู่ชีวขาวอาตมาก็มาอยู่
โอ้ครับผม
ดูแลเพิ่นเพิ่นก็เป็นงูมาหา
โอ้
ครับ
นิมิตนิมิตฝันว่าเป็นงู
เพิ่นก็ บ่ว่าตัวจริงเลยล่ะขึ้นไปพร้อมไปหาพร้อม
ครับผม
บัดนี้ก็อาตมาก็เลยบอกญาติโยมแหน่ให้พิจารณาเบิ่งเอา
ครับ
ก็เลยบอกบอกตรงๆอะเนาะเป็นแนวทาง
ครับ
ตอนนั้นก็บอกว่าสิบเจ็ด
โอ
อืมเพิ่น้ก็เลยให้มาถือมาเรื่อยๆฮอดเท่าซุมื้อนี้ละ
ครับ
งวดว่างหันกอาตมาขอต่องวดเนาะ
ครับผม
งวดงวดเดี๋ยวจะพยาน
หืม
งวดว่าหันขึ้นอย่างนี้ว่าซากันตึงๆวัดบาท
ก็ซาซากันคักอยู่อืมเพราะว่า มันเข้าศูนย์ศูนย์ห้าของอาตมามันเป็นหนึ่งศูนย์ห้า
อ๋อ ของพระอาจารย์เป็นหนึ่งศูนย์ห้า
แม่น
ครับ
ไอ้ยะ
นี่
มานี้งวดนี้อาตมาให้เป็นแนวทางต่องวดคือกันเด้อ
ครับผม
ครับ
มันสิมีสี่เจ็ดเจ็ด
สี่เจ็ดเจ็ด
แม่น
งวดนี้บ่ปู
งวดนี้ล่ะ
ต่อเดียวโคโล
ต่อต่องวดเลยถ้าไปเพิ่นให้ต่องวด
อืมเอา พอสบายมีแนวใดจะถามปูก็ถามเด้อครับเด้อสงสัย
อืม เอา
เอ่อคือสี่เจ็ดเจ็ดนี่ได้มาจากไสล่ะปู่
ใด
โอ้เพิ่นเพิ่นให้จุดธูปบอก
อ๋อ
ญาติโยม
เอาเอาจุดธูปธูปตัวเลขดิครับ
ธูปตัวเลขก็อาตมาก็ลบออกแล้วอืม
โอ้
แต่ว่าพระอาจารย์ได้ ทำพิธีจุดเรียบร้อยแล้ว
แม่นเฮ็ดเฮ็ดเมื่อคืนต่องวด บ่อยากให้มันเห่อหลาย
โอ้เมื่อคืนนี่เป็นวันโกน้เนาะ
ครับผมโอ
แม่น
อืมได้
เพิ่นก็เลยบอกว่าบ่ต้องเอามื้อนี้ก็ได้ดอกว่าซั่น
อืมครับผม
ให้เพิ่นพักผ่อนซะ
อืม
ก็เลยได้สี่เจ็ดเจ็ด
สี่เจ็ดเจ็ดนะครับเนาะ
อ๋อ
แม่น
ปูดงพญาไฟนะครับเนาะ
อืม
แม่น
ได้สี่เจ็ดเจ็ดมา บัดนี้ เมื่อคืนนี่เห็นบ่ครับ
แม่น
หลังจากเอ่อจุดธูปแล้วนี่หลวงพ่อนี่ได้
นิมิต
ฝันดีนิมิตดีบ่ครับ
โอ้นิมิตฝันบ่ครับ
ก็เพิ่นก็มาต้องอยู่นิดๆหน่อยๆล่ะเพิ่นก็ว่า
อ๋อ
ให้โยมพิจารณาเอา อืมเป็นแนวทาง
ครับผม
อืมให้
เพิ่นเพิ่นว่าไดก็พระอาจารย์
เพิ่นว่าให้พิจารณาเอาเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
โอ
เป็นแนวทาง
พิจารณาเอาติครับ
้
แม่น
ครับผม
อืม
เป็นแนวทาง
เป็นแนวทาง
อืม
ให้ย้ำ เอฟ ซี ทุกท่านว่าเพิ่นเป็นได้ให้ให้เป็นได้
ให้สี่เจ็ดเจ็ด
โอ้สี่เจ็ดเจ็ดพี่น้อง
สี่เจ็ดเจ็ด
เอฟซีทุกท่านครับ
แม่น
อ่าก็ให้ไปตัดเลนสองตัวเนาะครับเนาะ
สี่เจ็ดเจ็ดตัดเอาพี่น้อง
อืม สี่เจ็ดเจ็ดก็ตัดเอาอ่าก็สิมีบ่มีหลายหรอกครับ
ค่ะ มีสี่เจ็ดค่ะ
ก็สิมีสี่เจ็ด อ่าเจ็ดสี่
เห็นเรื่องที่ก็เป็นสี่เจ็ดคือเก่าเอาไว้
แม่นสี่เจ็ดเจ็ดสี่หั่นล่ะอ่าสองตัว
เฮ็ดจังไดบ่เป็นสี่แปดอ่ะ
บ่อืม
ค่ะ
ครับโอ้ครับ
ยังไงก็สี่เจ็ดธรรมดาเฮานี่ล่ะเนาะครับ
ค่ะ
คันแยกเรียนก็เป็นสี่เจ็ดเนาะครับเนาะโอ้แม่นอีหลีแล้วพ่อ
เนาะ นะ อ่าสี่เจ็ด
อ่าก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อ
อ่าแต่เลขตัวนี้ซื้อง่ายเลขตัว
ครับผม
อาตมาเป็น
นี้ซื้อง่าย
เอาง่ายๆว่า
ให้แค่แนวทาง
ครับผม
ค่ะ
อืม
อ่าเพราะว่าถ้าจั่งใดคันมันเข้าก็มาช่วยอาตมาแหน่
ค่ะ
ครับผม
อืมก็อืมกำลังสร้างกำลัง
เพิ่นกำลังสร้างพี่น้อง
อืมครับ
แปลง อืม
อ่าที่ที่เฮ็ดนี่เพิ่นกำลังสร้างอะไรนะครับหลวงพ่อครับ
โอ้ก็หลายอันละแนวอยู่ก็คือยังโยมเห็นนั่นล่ะเด้ออันนี้ก็ว่าอยากสร้างพญานาคเจ็ดเก้าเก้าเก้าเศียรอยู่
อ๋อ โอ
เก้าเซีย้น
อืม
พญานาคเก้าเศียร
ครับอืม
เพราะว่าอืม
เนาะค่ะ
ครับ
เมื่อวานก็ได้อาตมาก็ญาติโยมเพิ่นมาซอยบริจาคก็ซื้อนี่ล่ะซื้อบัวมาถวายเพิ่น
โอ
อืม
อืม้เมื่อวานก็ได้ซื้อก่อนหัวสิออก
ครับผม โอ้บัวนี่บ่ครับนี่งามๆนี่เนาะครับเนาะ
แม่น
โอ
แม่น
ครับเพิ่นมีโอ้ก้อนหวยสิออกได้ซื้อมาถวาย
แม่นเพิ่นก็เลยถูกศูนย์ห้าพากันถูกศูนย์ห้าหนักอยู่
โอ้โอ้บ่อันอัน อัน บัวต้นนี่ติเดี๋ยวนี้
แม่นบัวอันนี้ล่ะ
โอ
บัวต้นมันบัวหงายได้อพ่อใหญ่
้ บ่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 ง่ายติ
ถือสลากกินแบ่ง
แม่น
อืม
แม่น
อืมศูนย์ห้าเต็มๆบ่ว่าซั่นโอ
แม่นซากันเบิด้บ้าน
ซากันเบิดบ้าน
ดังไปฮอดอุดร
โอ้ยครับ
โอ้ แห่งว่าถือกันเบิดบ้านหาย
เขาเจ้าแห่
บ้าน
อืม
เขาเจ้าว่าเขาเจ้าแห่มาวัดแห่งนี้แหละครับ
บ้านอันนี้นะครับเนาะบ้านครับ อืมอ่าถือกันหมดหมู่บ้าน
ครับผม
แม่น
ครับผม
หมดหมดตำบล
อาย้ายไปซ้ายไป
อืม
เอ่อไปวัดเพิ่นว่าเอาโอ้ครับผมเขาเจ้าแห่มานี่
เออเออ ไปได้โชคได้ลาภมาจากทั้งเอ่อหลวงพ่อว่าซั่นว่า
ไปจอดไปจอดร้านค้าอยู่ว่าหั่นเนี่ย
ครับผม ครับ
เขาจะว่า นี่ตู้เจ้าอยากได้โซ่เจ้าก็ไปหาหลวงพ่ออยู่วัดได้แล้วว่ะ
ปู่ดงพญาไฟ
เออ
อืม
โอ
ผมเลยว่าเป็นยังไงล่ะครับเฮ้ยเขาไปจังหันเขาถือกันเบิดบ้าน
้
โอ้โธ
ครับผมโอ่้ครับ
อืม
มื้อนี้ก็เลยห้อยน้ำหอดวัด
ที่ไป ครับที่ไปที่มาก็อยู่แห่งนี้เอง
อืม
แม่น
ครับทั้งช่องก็ได้มาตามนี้งวง
ครับ
แดดวันไหนก็ได้มาพี่น้อง
งวดก่อน ครับผม
อืม
อ่าขอฝากนี่เด้อ
อืม ครับผม
อ่าจั่งซั้นล่ะอ่าอาตมาก็
ฝากตอนพี่น้องเอฟ ซี ครับงวดวันที่หนึ่งเอ้ยงวดวันที่
ครับผม
งวดที่สิบหก
สิบหก
สิบหกมีนาครับครับครับ
สิบหกมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้าพี่น้องสี่สี่เจ็ด
ครับ อันนี้ก็ตัวเลขของปูนะครับเนาะ
สี่ อืมสี่สี่
เจ็ด
ง่ายๆเลยครับ
อ่า
สี่เจ็ดเจ็ด
เจ็ดสี่สี่
เสียมสี่เจ็ดเจ็ด
อ้าวกลับไปกลับมานั่นละ
ฮะ
เจ็ดสี่สี่เจ็ด
ค่ะ
อีนี่นี่ว่ะ
เออ
ครับผม
หูข่อยได้นี่นะ
โอ้ครับได้
บ่แน่เด้อค่ะเด้อเพราะว่าอาจารย์
อืม
กาเห็นอาจารย์แหลมาจุดธูป
แหล่เพิ่นก็เป็นคนมีเส้นอยู่เนาะค่ะ
อืม
จุดธูปน้ำปูชีพขาวเนาะ
พิจารณาเบิ่งค่ะ
อืม
แม่นครับ
ครับได้ยินแต่อาจารย์แหลว่าปูคนสิให้อยู่
เพิ่นให้ ให้พี่น้อง
เฮ้ย อัน อันนี้มันเอียงมากใส่สนีไหมครับ
อันอันนี้เป็นเสียงมื้อเช้า
โอ้มันเสียงมือเศร้านี่ตีครับ
อืม อันนั้นเพิ่นเสียงมื้อเช้าเด้อ
โอ้บังเด้อครับขออนุญาตมาครับเด้อครับ
ครับผม
อันนี้ครับ
ครับ
อุ้ย
ครับพอไหวเห็นบ่ได้เด้ครับ
เห็นบ่ได้ครับดูสิครับ
ครับ
อ่าก็รบกวนเวลา
กษัตริย์ ครับ
ครูบาอาจารย์
อ่า
ซ้ำนี้สักวัน
ท่านนี้นะ ครับกับ
อ่าขอเจริญพร
เพิ่นฝ่าไปธุระ
ครับกสาธุสาธุนะครับพระอา
ขอร่ำขอรวยขอใ
สาธุครับ
จารย์ครับครับสาธุสาธุที่แบ่งปันให้
ห้เจริญพรสาธุอยู่ดีมีแรง
เอฟ ซี
โอ้
ครับผม
อันนี้ ห้าเก้าสองครับ
ครับ
นี่ไปลอยเงินเพิ่นอีกแล้ว
บ่เป็นร้อยอันนั่นครับเบิ้งครับเบิ้ง
ผู้เฒ่านี่ยุ่งซื่อๆบ่เป็นนี่พี่น้อง
พระอาจารย์เพิ่นก็พระอาจารย์เพิ่นก็แบ่งปันเนาะครับเนาะ
เห็นเห็นบ่ได้ตัวครับ เพราะว่า เออ
ครับ
ครับผม
อันนี้เป็นเป็นศาลของปู่เป็นบ่นี่
แม่นครับ
โอ้
ศาลของปู่
ศาลของปู่
ศาลของปู่พี่น้องเอฟ
ปู่ชีผาขาว
ซี
ครับ
ปู่พระอาจารย์เพิ่นว่าปู่อยู่นี่ไปบอกเพิ่น
โอ้ปู่อยู่นี่ไปบอกเพิ่น
ปู่เป็นนิมิตฝัน
แม่น
อืม
อยากได้เลขดีๆต้องมาจุดธูปอยู่นี่พี่น้อง
เออบ่บ่ต้องไปเอาไส
ครับอันนี้สาบัวสาบัวที่เพิ่นซื้อมาถวายก่อนหวยออกครับนี่สาบัวซื้อมาถวายปู่ครับผม
เออยุ่น โอ้ครับ
อันนี้ตัวเลขเลยครับเด้อ
อ่าครับ อืม อันนี้บอกเพิ่นซื้อมาถวายโอ้ออกดอกแล้วตัวนี้ไหม
ครับผมก่อนหวยออก ออกดอกพร้อมครับงามพร้อม
อ่าตัวเอ้ยประตูดอกบัวนี่มีจะกีบเนาะนับเบิ่งให้แหน่ไปหยังนี่
ยังยังจะสิออกหน่วยว่าไง
อันเจ้ผู้นั้นเพิ่นก็มีโชคมีลาภด้วยงวดนี่
นี่
ครับผมเดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์เพิ่นทีหลัง
โอ้สิได้สัมภาษณ์เด้อครับเด้ออย่าเฝ้าไปไสมาไสเด้อบัดเด้ออือ
ครับผม ครับผม ครับ
นี่ล่ะบัดนี้เฮามาเจอผู้โชคดีแล้ว
ครับ
อืม
เพิ่นไทบ้านเอ้ยผู้เขามีมีโชค
อืมอืมอืม
เขาซื้อมาถวายเพิ่น
โอ
ครับ
้
แต่ว่าโครงการของเพิ่นนี่คือจะสร้างพญานาคเก้าเศียร
โอ
โอ้ ขอ้งปูดงพญาไฟนี่
อืมครับ
แม่นครับปู่
ครับ
ปู
เพิ่นได้ให้โชค
ครับ
อืม
คือคือว่า
ไทบ้านเขาถือกันตึงๆ
โอ้
เอ้า
แห่แห่กันมาเบิดหมู่บ้าน
อันเพิ่นว่าเลขที่เท่าไหร่ล่ะ
อืมบ้านเลขที่ศาลนี่บ่
เออบ้านเลขที่ศาลนี่ไหม
ยังบ่เห็นเลยเพราะว่า
อืม
บ่มีดอก
โอ้มีตรงไหนเบิ่งกันน่ะบ้านเลขที่นี่มีบ่บ้านเลขที่เท่าไหร่
บ้านเลขที่ก็สี่เจ็ดเจ็ดนี่แหละพ่อ
สี่เจ็ดเจ็ดนี่บ่
ครับเจ็ดสี่สี่เจ็ด
แม่นจ้ะ
โอ
นี่แหละครับมันตัวย่อ
โอ้ย หูก็น้อยได้ยินสี่สี่เจ็ด
้
เออครับ
อ๋อมันจังไดเนาะบัดหู หู
สี่เจ็ดเจ็ดครับ
หูจานแหล่นี่คือเป็นจังซี่
ครับผม
ปานว่าหูพ่อไหวผู้เฒ่าว่าซั่นว่าบาดนี้ผู้หนุ่มไปก็ผู้เฒ่าเด้อครับ
โอ
ครับ
้
เอฟซี
ผม
พี่น้องเป็นไปได้ได้พี่น้อง
อืม อืม
เอาเอาง่ายๆว่าอยู่นี่นี่ละได้สามตัวนี่ละ
เออเอออืม
ครับผม วันนี้ไปไส
สิเป็นสิเป็นสี่หรือว่าสิเป็นสี่เจ็ดเจ็ดหรือว่าสิเป็นเจ็ดสี่สี่
อืม เออเอา
ก็อยู่นี่นี่แหละครับ
ตัดเลนไป
งวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาเนี่ยเขาศูนย์หาเต็มเต็มๆเลยดิครับ
โอ้เขาซากันหอดบ้านเขาสิดีฮะก็สั่นสิเดนำมาหอดพี่ปะเนาะ
อืม
ครับผม
แม่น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 
ไก่ปันไดไก่
ไก่ไก่เสมอหึง
ไก่ปันไดก็ต้องมา
ห้าสิบกิโล
โอ้ยครับ
โอ้ โอ้คือมาไกลแท้ห้าสิบกิโลแหม
ครับผม พอไว้เห็นต้นกล้วยใหญ่อยู่หลังศาลปูที่ปะขาวบ่ได้
จังว่าอั่นแปลกๆเนาะแปลกๆก็
ครับผม
มาซองต้นไม้พี่น้องท่านพี่น้องมาซองต้นไม้มั้งปูแล้วว่าเลขจะต้นไม้อยู่นะ
เลยเห็น ครับอืม
ครับผม
เอาเจ้าบากัน
หลังศาลปูนะครับเด้อ
ครับอันนี้ก็คือศาลปู่ชีปะขาวที่เพิ่น
ครับผม
ไปเข้านิมิต
ก็ขอขอบคุณขอบคุณที่
ฝันปู่ดงพญาไฟเนาะครับเนาะ
ที่กดไลค์กดแชร์
เพิ่นก็
ติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับเนาะ
อ่า บอกว่า อยากสร้างนำก็เลยเพิ่นเป็นแค่กายทิพย์ครับเพิ่นบ่ได้เป็นกายหยาบคือเฮา
ต่อไปทางช่องอ่าลงคลิปลงไป เอฟ ซีกดไลค์กดแชร์คือเรา
เพิ่นก็เลยต้องฝาก
ทางช่องก็บ่ต้องการอย่างไรครับผมขอคนละไลค์ละแชร์
กายหยาบของเฮานี่ไปทำบุญ
แม่นครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับเนาะ
แทนเพิ่นเป็นตัวแทนให้เพิ่นนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ
อืม
นะครับไม่เป็นทั้งอันนี้ธูปนี่เพิ่นจุดตะเหิงเนาะธูปนี่เนาะ
จุดมื้อเช้า
จุดมื้อเช้านี่บ่
ไม่ออกมาวัดเพิ่นเลย
อืม อืมไม่ออกมาวัดเพิ่นจุดให้เนาะครับเนาะเอาเบิ่ง
นี่นะครับตัวเลขที่
เลขธูปลงครับ เอฟซี
ปูดงพญาไฟเพิ่นถิ่มไว้ให้นะครับก่อนเพิ่นจะไปธุระครับ
อืม
เพิ่น
แม่นหยังละศูนย์หนึ่งศูนย์บ่ล่ะ เมื่อแปดหนึ่งศูนย์ เห็นแต่หนึ่งกับศูนย์เนาะตัวเทิงบ่เห็นเนาะ
จ้ะตัวเทิงคล้ายๆแปด
แม่นอีหลีเห็นนะ โอ้มันดำปื้อๆไปเห็นบ่เห็น เอาเอาแค่เห็นเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ
อันนี้ก็มาสัมภาษณ์ที่เพิ่นเนาะ
เอา
ดอกบัวที่เพิ่นซื้อมาถวายปู่
ปู่เพิ่นก็ให้แนวทางแล้วเพิ่นก็มีธุระนะครับเพิ่นรีบไปนะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอยุติคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้นะครับเด้อขอ เอฟ ซี ของพ่อไสวพารวยจงร่ำจงรวยกันทุกคนทุกคน รวยได้เป็นเศรษฐีเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาครับให้สมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกๆคนนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติคลิปไว้เพียงส่ำนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ